สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พบกันเช่นเคยครับ ตอนแลงนะครับ บ่าย 3 ส่วนสิไปลงพี่น้องเบิ่งกับสิค่ำพอดีแล้วครับ มื้อนี้ว่าสิไปขอคูณขาวนะครับ ขอหมากมันครับ ขอจักฝักสองฝัก เพื่อสิเอามาเพาะนะครับ ไปถามเบิ่งราคาคูณขาว ต้นส่ำขานี่ 7,000 เนี่ยพี่น้อง แพงให้ ก็เลยว่าสิไปขอนำเพื่อนบ้านนี่พี่น้องครับ จักเพิ่นสิอยู่บ้านบ่ หรือเพิ่นสิให้บ่ เฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะครับ เป็นอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันครับ สิลองไปขอเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ดอกคูณขาวงามงามพี่น้องครับ อยากได้พันธุ์ ผมว่าสิไปขอเราเอามาเพาะ เพื่ออนาคตอยากเอาไปปลูกเนาะ แจกพี่แจกน้องนำนะครับ พี่น้อง ไปขอต้นคูณ ขอหมากคูณ ที่เราขอกันหน่อยเนาะ ไม่กล้าขอ
เอ้า ไม่กล้าขอแล้วทำไมอยากได้ของเขาล่ะ
โอ้ย เดี๋ยวลองกดดู
อยากได้แต่ไม่กล้าขอ
ไม่กล้า
โอ้
เมียเป็นช้างเท้า อันยังก็ช้างเท้าหน้า
อุ๊ย ไม่รู้นะ ยังกับเขาจะกล้าขออย่างนั้นแหละ
ฮะ ลองตัว อุ้ย อุ้ย เบิ่งคูณขาวงามงามดีพี่น้อง มันบ่เล็ดเลยครับ นั่น โทรศัพท์ นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ย งามเลย เดี๋ยวนะ
อ๋อ ตกว่าปันสิมา มาบ่น่ะ
เห็นบ่ครับ สันงามดี ปัญหาว่าเป็นที่ให้
อ๋อ โอเค โอเค
สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ
ตอนเย็นๆก็ได้ที่รัก มันยังไม่เย็นนะ
ครับ
เขาอยู่ไหมล่ะ คิดว่า ไหน เดี๋ยวดูก่อน
เจ้าของบ้านเขาไม่อยู่ เดินไปตลาดกลับมาอีกรอบสอง
เราคิดว่าจะอยู่ปะล่ะ
กะบ่รู้คือกันครับ
อันนี้หมู่บ้านเราแล้วเหรอ
แม่นจ้า บ้านฉันหลงหมู่บ้านเป็นไงนี่
มันหาวิทยาหลายเนาะ
หาวิทยาคือกันนะ
โมทีฟ เมื่อกี้โมทีฟใช่ไหม อันนี้เว้นอันนู้นอินทรา ตื้อ
ง่วงนี่พี่น้องเอ้ย ลอยไปเบิดแล้วล่ะช่วงจะเป็นหยัง
เอ้ย
บ่ได้เฮ็ดงานอะไรกันเลย
<laughs>
สิไปยังทางขวาแม่
เฉพาะ เอาก็ไปเอานี่ก่อนติละ
เอาเหรอ
อ่า
เอาไป อีกรอบสองแล้วครับ <laughs> รอบแรกเพิ่นบ่อยู่ พี่น้องลองขอเบิ่งเนาะ เอาละ งามๆพี่น้อง
ขอโทษนะคะ อันเนี้ยค่ะป้าย อยู่บ้านที่สาม
ครับ
เขา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชอบอันเนี้ยต้น ดอก ดอกคู
คูณขาว
ปูนขาวครับ
เขา
สวยมากครับ
จะรบกวนไหมคะขอ
ขอฝัก
อ๋อได้เลยครับได้ได้เลยครับ
เขาจะเอาไปเพาะ
<laughs> ไปลองเพาะดู
ได้เลยครับได้เลยครับ
ค่ะ คุณ
จ้ะ
มา
ได้เลยครับไปเอา
ไปเอา
ครับ
ได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอไม่มีหมานะครับ
ไม่มีนะคะ
ขออนุญาตครับผม
ขออนุญาตนะคะ
เจ้าของบ้านใจดี นี่ถ้าไปซื้อต้นเท่าไหร่นี่ครับราคา
ตอนซื้อมาต้นเท่าไหร่นะคะ
อืม หลักพันนะครับแต่จำไม่ได้เท่าไหร่อะนะ
ค่อนข้างสูงแต่ตอนนี้ผมว่ามันประมาณ
ถึง 5,000ไหมคะ
น่าจะได้อยู่ครับ
น่าจะได้
วันนั้นคลอง 15คลอง15ญาติเขาไปดูเขาว่า
แพงแพงแพงเหมือนกันครับ
7,000
อ่านะครับน่าจะใกล้เคียง
ขนาดเนี้ย
อืม
แต่ไม่รู้ว่าใน
โอ้สวยมาก
แต่เราเคยปลูกแต่สีเหลืองเนาะ
พี่น้องครับ
ไม่เห็นอันนี้โอ้โหสวย เขามีสีชมพูด้วยใช่ไหมคะ
มีแดง มีชมพูด้วย
พวงมันสวยมากเลยอ่ะ
เอา โอ้จัดการให้ด้วย เอาสัก3 ก็พอแล้วครับ
ได้
มีคนมาขอไหมครับ
ไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ
<laughs>
<laughs> พอแล้วมั้งคุณ
ครับเอา3ก็พอแล้วครับ ขอบคุณครับอ๋อ
อ๋อคุณนะ
มันยาวดีเนาะ
คุณจะไปเพาะใส่ถุงเหรอ
ใช่
เอาไปปลูกที่ไร่เนาะ
อืมใช่ใช่
พอแล้วล่ะค่ะ
พอสำเร็จไปถวายวัดก็ได้บุญ
อ๋
<laughs>
ครับ
อยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะครับน
<laughs> มาทีหีนึ่งแล้วไม่เห็นรถก็เลย
่ ดูทุกวัน ผ่านทุกวันชอบ ขอบคุณมากนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
ครับครับผม
ยินดีครับ
พี่น้องครับคูณขาวครับ
สวยมากเลย
ซูมให้เบิ่งใกล้ๆ
คือช่อเขาใหญ่นะคะ สีเหลืองเขาจะไม่ใหญ่
งามดี
ตอนที่เขาเป็นนี่กี่เดือน กี่เดือนนะคะ
ขาวงามเนาะพี่น้องเนาะ
ช่วงที่เขาออกดอก
เริ่มออกแล้วครับ
ค่ะ
น่าจะได้เดือนกว่าแล้วนานนานเหมือนกัน
นาน
ประมาณมีนาเริ่ม
สวยมาก
ประมาณสักเกือบเกือบ2 เดือนกว่าๆได้ไหมคะกว่าจะ
ได้
ได้ งาม
ที่เรามันน้อยเนาะ
เป็นฉัตร เป็นฉัตร สวยมากครับ
แสดงนี้ 100 กว่านะคะ 100 กว่า
โอเคครับ ขอบคุณ งามแล้ว
ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอ้ มันยาว มันยาวกว่าคูณ ยาวกว่าคูณเหลืองเด้
สมใจแล้วสิ
ฮะ มันยาวกว่าคูณเหลือง
ฮะ
ยาวกว่าคูณเหลือง
เออ ยาวเนาะ
ยาวพี่น้อง ยาว เป็นเม็ดนะ โอ้ ยาวเป็นเม็ดเลยนะ พูดอ่ะ โอ้ ยาวเป็นเม็ดเลยพี่น้อง ว่าเป็นเหล็กแสลง สุดยอด สุดยอด ส่งผู้บ่าว สวัสดีครับลูก แม่อยู่บ้านไหมอ่ะ แม่อยู่บ้านไหม
อยู่ครับ นักก็อยู่ด้วย
เหรอครับ
ครับ
มาแล้วครับ เดี๋ยวไว้เฉพาะพี่น้องครับ ลุ้นใส่กันเด้อ มันสิขึ้นบ่บัดนี้ เอาสั้นไว้นี่ก่อน ยาวอยู่พี่น้อง เป็นเม็ดนะ โอ้ พุ้นล่ะ สวยงาม สวยงาม ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อครับ มันขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ บ่เคยเพาะจักเทื่อครับ หมากคูนนี่ครับ ข้างในมันสิอยู่นำสิเนาะ เออ ลองเบิ่ง ขึ้นแล้วพี่น้อง ขึ้นแล้ว นี่ ถั่วผ้าอยู่นี่ก็ขึ้นแล้วครับ อันนี้กำลัง กำลัง กำลัง เนี่ย เข้าท่าแล้ว เข้าท่าแล้ว ขึ้นสู่หม่องแล้วครับ อันนี้คือขาดเนาะนี่เนาะ โอ้ เขียบสิได้กินอยู่ตินี่เนาะ ใหญ่ละ ละสิหา ผมสิหาวิธีเพาะหมากคูน กำลังใหญ่ ใหญ่วันใหญ่คืนแล้ว อีกจักอาทิตย์หนึ่งยังสิอัพให้พี่น้องเบิ่งครับ บักถั่วน่ะ ใหญ่เลยเด้อพี่น้องเอ้ย ผมจะได้กินอีกแล้ว ประมาณเดือนหนึ่งครับได้กิน คุมเก้านี่ละ นี่ อัพทุกวันเนี่ยใหญ่แล้วนะครับ หลายใบก็เก้าเลยเห็นบ่ ใบเริ่มเต็มแล้ว สูงแล้วครับผัดที่แล้วบัด สูงก็เก้าแล้ว อันนี้ก็ยังเหมือนเดิม ต้องเพิ่มน้ำตลอดเอาละครับพี่น้องรดน้ำให้เพิ่นก่อนมัน ใส่ปุ๋ย บ่ได้ปุ๋ยเป็นอาทิตย์พอดี วันนี้ผมก็สิเพิ่มปุ๋ยให้เพิ่นก่อนครับ ขอบคุณครับพี่น้องที่ติดตามและพี่น้องเด้อ ครับผม สุดท้าย นี่ อ๋อขึ้นซ่าแท้เนี่ย เพิ่งขึ้นแล้ว อาจสิวางเม็ดผิดมุมก็ได้ มีส่วนอยู่พี่น้อง การวางเม็ดลงแต่ที่แรกการม้วนตัวเขาตัวที่ นี่เนาะ ถือว่าประสบความสำเร็จ ในการเพาะ รอแตะบัดใหญ่ครับอันกับใส่ปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับ งามพี่น้องมาอาจารย์เป็นหนึ่ง ทองขาวสวยมาก ตัวละแสนสองแสนนี่มากันเลย ไปเบิ่งแม่ขายยังน้อมื้อนี่ ไปพี่น้อง ไปเบิ่งแม่มันขายอิหยัง ไปเบิ่งไอ้ทองขาวด้วย นี่นะครับยามแลงเขาเจ้าก็ย่างออกกำลังกายแล่นน้ำ อ้อมบ้าน บรรยากาศก็ สบายๆครับ ทองขาว
ทองขาวเนี่ย ถ่ายเอาทองขาว
ถ่ายเอาทองขาว สวัสดีครับ
ขาวหันหน้าไปลูก
ทองขาวเคยถ่ายกันอยู่ในบ้าน ตัวใหญ่มาก
จำนี้ได้เปล่า
ทำได้ไหมลูก
อยู่ในห้องแอร์ครับห้องแอร์อย่างเดียว
สวยมาก
วิ่งเล่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เย็นๆกับเช้า
ต้องวิ่ง
ไปก่อนนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ดูทองขาวทีไรก็สวยทุกที ตัวใหญ่มาก นี่ยังแม่มื้อนี่
เดี๋ยวเอาตังค์มาให้นะคะ 100 บาท
ครับเดี๋ยวไปให้ทีเดียวเลยครับไปส่งของพร้อมกัน
เอ้ย
กล้องกับ
เขาจะมา 6 โมงตรงเลยครับเจ้านี้
สุกเลย
อาจารย์เหมาให้ 20
นี่ของอาจารย์
โล เดี๋ยวนี้ยังไม่พอของขาย
อันนี้ของอาจารย์เป็นหนึ่ง 10 โล
อาจารย์เป็นหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ จองไว้
อกล่อง
ใช่ครับ จองไว้ 10 โล เดี๋ยวกำลังสั่งเพิ่มอีก 10 โลครับ
เป็นลูกค้าประจำเลยเนี่ย
ของร้านนี้ครับ เป็นลูกค้าประจำของร้านนี้ครับ
ครับ เออ ขอทาพี่น้องครับ
คุณภาพดี
กินแล้วติดใจ
นี่
มะม่วงวันนี้
อกล่อง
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 มาจะใส่แม่ ผู้ใดเอามาให้
ไอ้
อันนี้ของสามพราน
อ๋อ
แต่อกล่องมาจาก อันนี้มาจากอะไร ดำเนินสะดวก เกรดส่งออกเลย
โอ้
สวยสวยสวย
อ่ะ
พี่ต้องเป็นนี่บ่ ไปรับมาบ่
มีเพื่อนเอามาส่งให้ครับ
อันนี้น้ำดอกไม้บ่
อันนี้น้ำดอกไม้อ้วนๆ เลย
กำลังสวย
กำลังสวยเลย สีสวยเนาะ แซ่บหลาย หอมหอม
ครับ <laughs> แม่ค้ายังไงมาบ้านหรูแท้ เฮ้ย
มันขายดีมันก็เลยอวด
เต้
ขายดีก็เลยอวดอย่างนี้แหละเห็นไหม
ไอ้นอนนี่
อาจารย์มันได้ 10 โล 7
ไปส่งของ
เออ
เดี๋ยวของอาจารย์
ของอาจารย์
10 โล เดี๋ยวเรา
20 โล
เห็นไหมค่ะ
10 โล
คือบ่ย่างเอาไหมค่ะ
อดรถบ่ไหวจ้า
ว่าท่านกินเนาะ เออ เอา ซุมนั้นมาไปผู้นี่
คนที่แบบไปใส่ล่ะ
บ่ ซุมตายย่างมาเบิ่งของไปซั่นเนาะ <laughs> นี่ครับ จ้ะพี่น้อง